อีกครั้งกับงานมหกรรมทางการเงินออนไลน์นะครับ Welfare Marketing Beyond สองพันยี่สิบห้า ครับ กับช่วง Special Talk กับ Special Guest แขกคนพิเศษของเรานะครับ จะเสวนาพิเศษเรื่องของเปิดมุมมองผู้บริหารกับสวัสดิการสินเชื่อบ้านดีๆ มีให้พนักงานครับ กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรง วันนี้เราจะได้คุยนะครับกับคุณพีทกันตพรหานพาณิชย์ครับ กรรมการบริหารและก็รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนหรือว่า บี ซี เอช นั่นเองเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนิดนึงนะครับ บี ซี เอช เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการให้บริการทางการแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นผู้ให้บริการแก่ผู้ประกันตนในโครงการประกันสังคมรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยดำเนินธุรกิจโรงพยาบาล สี่ กลุ่ม ได้แก่นะครับ โรงพยาบาล World Medical โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ International โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลการุญเวชที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ สวัสดีครับคุณพีทครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ดูทางไลฟ์ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า เอฟ ซี ของคุณพีทมารอกันเยอะมาก อยากจะมาเจอตัวแต่ว่าไม่สามารถเข้ามาในตึกอาคารของเราได้นะครับ ไม่งั้นแฟนคลับนี่มายืนรอกันเต็มเลยนะ <laughs> แต่ว่าไม่ต้องห่วงวันนี้เรามาเจอกันในไลฟ์นี่แหละนะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับเรียกว่ามุมมองของผู้บริหารของเรานะครับ ก่อนอื่นคุณพีทอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่เขามารอเจอคุณพีทวันนี้ก่อนไหมฮะ
ก็อยู่ด้วยกันในไลฟ์จนถึงจบนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าวันนี้เรามีกิจกรรมมากมาย
ครับผม
แล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยถูกไหมครับ
จริง แล้วก็จะมีเหมือนกับว่ามีไอเดียข้อคิดดีๆ จากทางคุณพีทด้วยนะครับงั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคุณพีทนะ
ครับ ได้ครับ
ขออนุญาตถามเลยว่าจริงๆ แล้วคุณพีทเนี่ยมีบทบาทในการวางกลยุทธ์ภาพรวมขององค์กรเนี่ยยังไงบ้าง
คือจริงๆผมก็พูดในหลายๆที่เนาะก็คือผมมาเป็นคนดูแล
ครับ
marketing ในเครือของกลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ครับก็จริงๆในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยผมดู
ครับ
part การตลาด แต่ว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายหน่อย คือธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้เหมือนธุรกิจอื่น
ครับ
คือมันเป็นธุรกิจศรัทธาครับ มันใช้เวลานานมากกว่าที่คนจะเริ่มรู้สึกว่าที่เนี่ยเชื่อถือได้ จะมารักษาจะมาแล้วหายป่วยนึกออกใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ทีเนี้ยผมคิดว่างาน marketing ใน part ผมอะเราต้องร่นระยะเวลาตรงเนี้ยให้คนรู้สึกเชื่อในโรงพยาบาลได้เร็วมากขึ้น ซึ่งมันมีเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้า ปีไปแล้ว ห้าถึงแปด
ครับ
ปีเนี่ยคนจะเริ่มเชื่อถือแล้ว เวลาโรงพยาบาลไปตั้งอยู่ในชุมชน
อืม
ถ้าผมร่นระยะเวลาตรงนั้นได้ผมว่ามันคืองานหนึ่งของ
ครับ
marketing ในในภาพรวมนะ
อืม อืมอืม
นึกออกใช่ไหมครับว่าเราทำยังไงที่คนจะเชื่อถือในโรงพยาบาลเราครับ
ครับผม อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องของสุขภาพเรื่องของชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทมีการบริการหรือว่าแผนการลงทุนอะไรใหม่ ๆ บ้าง หลังจากที่ ห้า ปี สิบ ปี เริ่มได้รับความเชื่อมั่นจากคนในสังคมแล้ว ตอนนี้มีเรียกว่าแผนธุรกิจหรือว่ามีการลงทุนอะไรบ้างคุณพีท
คือคือจริงๆอะครับเรามีแผนระยะกลางถึงระยะยาวอะชัดมาก
ครับ
ใน ห้า ปีต่อจากนี้เราจะเปิดเพิ่มอีก ห้า สาขาครับซึ่งถ้าครบจะเป็น
โอ้
ยี่สิบ สาขาแล้ว
ครับ
ก็ ยี่สิบ โรงพยาบาลเนี่ยจะอยู่ใน location ใหม่ๆครับมีประกาศไปแล้วนะ สองสาม แห่งครับ
ครับ
อย่างที่แรกที่จะประกาศก็คือตรงสุวรรณภูมิ
อืม
ซึ่งผมเข้าใจว่าจะเสร็จในปี เจ็ดสิบ ครับอีกที่หนึ่งที่ประกาศไปแล้วคือที่ระยอง
ครับ
อันนี้ก็ประกาศไปแล้ว อีก สาม ที่เนี่ย อีกที่หนึ่งสร้างเสร็จแล้วเปิดแล้วด้วยคือโรงพยาบาลมะเร็งครับอยู่ตรงแจ้งวัฒนะ
ครับผม
ส่วนอีกสองที่เนี่ยต้องรอประกาศครับอันนี้มันก็เป็นแผนการลงทุนแผนการหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเรามีแผนการค่อนข้างชัดในแผนระยะกลางถึงระยะยาวส่วนในตัวโรงพยาบาลเก่าเองเรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้องบอกอย่างนี้เพื่อกลุ่มลูกค้าเดิมของเราตลอดเวลานะครับ
ครับ ครับ
อย่างปีที่ผ่านมาก็มีการเปิดศูนย์ความงาม
อืม
ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงครับ
ครับ
แล้วผมว่าในอนาคตเราจะแตกธุรกิจไปในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม supplement หรืออาหารเสริมหรือสกินแคร์พวกนี้แหละครับที่ตอบรับกับเทรนด์ที่ผมเข้าใจว่าเรื่องการดูแลตัวเอง
ครับครับ อืม
ดูแลตัวเองมันบูมมาก
จริงครับ
ทุกวันนี้
จริงๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สุภาพสตรีแล้วเนาะจริงๆผู้ชายเดี๋ยวนี้เนี่ยก็หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ครับ
และไม่ต้องรอให้แก่แล้วนะเดี๋ยวนี้เด็กจบใหม่ๆก็เริ่มดูแลตัวเองกันแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมันกลายเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเทรนด์ของปัจจุบันนี้จริงๆอะนะครับและต้องบอกเลยว่าทางโรงพยาบาลในเครือของ
ครับ ใช่ครับ
บี ซี เอช นะครับมีพนักงานมากกว่า แปดพัน คนซึ่งเป็นคุณหมอซึ่งคุณหมอเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับรวมอยู่กว่า สองพัน คน
ครับ
เยอะมากคุณพีทมีวิธีการหรือว่าแนวทางในการบริหารงานยังไงอะครับ
คือคืออย่างนี้ครับผมต้องบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ย ทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดคือคน
ครับ
มันเป็นธุรกิจบริการไงครับ
ครับ
แล้วมันเป็นสหวิชาชีพต้องเข้าใจว่าการทำงานที่โรงพยาบาลเนี่ยเราทำงานกับคนที่มีการศึกษาค่อนข้างสูงและ
อืมจริง
หลายแขนงวิชาเลย
จริงครับ
การจะอยู่กับคนหมู่มากได้อะผมว่าอย่างแรกเลยนะเอาเอาฝั่งของตัวผู้บริหารเองก่อน
ครับ
คือเราต้องเก่งในงานที่เราทำ
อืม
ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า เราไม่สามารถเก่งได้ทุกเรื่องอะเราไม่สามารถรู้ได้ทุกเรื่องแต่เราเนี่ยต้องเก่งในงานที่เรารับผิดชอบซึ่งคนอื่นเขาจะยอมรับเราเองเหมือนที่เรายอมรับคนอื่นในวิชาชีพต่างๆว่าโอเคเขาเก่งในงานเขาเราจะไม่ยุ่งอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นเรื่องแรกครับเรื่องที่สองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเราอะต้องเปิดรับ
จริงครับ ครับ ครับ
คือหมายถึงว่าวิธีการบริหารอะของของเจนผมอะ
อืม
ผมเข้าใจว่ามันเริ่มเป็นเจนหลังแล้ว
ครับ
ก็คือ Gen Y ทำงานคู่กับ Gen Z แล้วอาจจะมี
ครับ
Gen ก่อนหน้าก็คือ Gen X กับ Baby Boomer
Baby Boomer
ถูกไหมครับวิธีการทำงานต่างกันเลย
ครับ
คือ Gen X กับ Baby Boomer เนี่ย ผมว่าข้อแข็งหรือจุดแข็งเลยคือความขยัน
อืม
ความอดทน
ครับ
ซึ่งในกลุ่มหลังๆเนี่ยอาจจะน้อยลงแต่
ผมเห็นด้วย
อาจใช่ไหมครับ
<laughs> เขาแข็งแรงแข็งแกร่งอึดทนอึดถึกทนของจริงฮะ
ใช่ใช่ใช่ด้วยสภาพแวดล้อมที่ที่เจอมาในวัยเด็กฝึกให้คนกลุ่มนี้เจนก่อนหน้าผมเนี่ยเป็นคนอดทนมากมี
ครับ
loyalty สูงมากๆนึกออกใช่ไหมทำงานที่เดียวจนเกษียณได้ซึ่ง
ครับครับ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ใช่ทุกวันนี้หายากมากนะ
พ่อผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมครับ
ก็คือรหัสพนักงานศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะ
จนเกษียณเลย
จนเกษียณเลยครับ
เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากที่ผมรู้สึกว่าโอเคเราต้องเอาข้อดีในในเรื่องของ
ใช่
เจนก่อนหน้าเรา
ครับ
มาผสมผสานกับผมในในเจนผมเป็นเจน Y เนาะต้องบอกอย่างนี้
อืมอืม
ส่วน Gen Z เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเขาข้อดีคือมีความไวในความรู้สึกผมนะ เขามีความไวใช้เทคโนโลยีได้เก่งเนี่ยเราต้องดึงเรื่องนี้มาผสมผสานกันแล้วเราเป็นคนตรงกลางอะในแง่ของการบริหารเนี่ยผมว่าเราเราต้องใช้จุดแข็ง
ของแต่ละเจนเนาะ
ของแต่ละ gen ของแต่ละคนให้ดีคืองานบริหารจริงๆครับเราต้องเลือกคนที่ถูกต้อง
อืม
วางใน position ที่ถูกต้อง
อืมครับ
เพราะเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องนึกออกใช่ไหมครับแล้วอย่างที่ผมบอกว่าการบริหารงานในในยุคผมอ่ะผมค่อนข้างเป็นคนเปิดรับเนาะ
ครับ
คือเวลาเข้าห้องประชุมอ่ะไม่มีใครต้องมานั่งเงียบแล้วฟังผม
อืม
คือทุกคนอยากพูดอะไรก็พูด
แสดงความคิดเห็นได้เลย
ใช่ไม่มีใครกลัวผมนะคือคนต่างคนต่างพูดซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีตรงที่
ครับ
การที่เราจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยเราไม่มีทางรู้ทุกเรื่องเราต้องฟังความคิดเห็นจากทุกคนครับแล้ววิธีการที่ดีที่สุดคือวิธีการที่ผมบอกเนี่ยฟังไอเดียของทุกๆคนที่เขามีความถนัดในงานของเขาแล้วเรามาหาข้อสรุป
อืม ครับ
ที่ตกผลึกนึกออกใช่ไหม
อืมอืม
คืออย่างที่ผมบอกว่าอันเนี้ยมันคือการเปิดรับแบบหนึ่งซึ่งในแง่ของธุรกิจเองอ่ะผมว่าอันเนี้ยในแง่ของบุคคลเนาะแต่ในแง่ของธุรกิจผมว่ากลยุทธ์
ครับ ครับ อืม
อันนี้ก็สำคัญคือการวางกลยุทธ์ระยะยาวในภาพกว้างอะอย่างอย่างพวก
ครับ
positioning ของของแบรนด์เนี่ย
ครับ
ก็มีความสำคัญคือเรา diversify กลุ่มตลาดค่อนข้างดีมากต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในโรงพยาบาลของเราในการแข่งขันระยะยาวเนี่ย เรามีทุกกลุ่มตลาดเรามีแบรนด์ที่จับตลาดบนตลาดกลางและตลาดล่างนะในสี่แบรนด์ที่เห็น
ครับ
และผมต้องบอกอย่างนี้ว่า competitive advantage ของเราอะเราโตมาจากตลาดกลางในแบรนด์เกษมราษฎร์ปีนี้อายุสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
ครับ หู
แล้วเราก็เป็นเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดของของสิทธิประกันสังคมต้องบอกอย่างนี้ผมว่าโน้ตฮาวหนึ่งที่เรามีมันเป็นจุดแข็งของเราเลยคือเราเราบริหารต้นทุนในการบริหารจัดการทุกอย่างเนี่ยได้ดีมาก
ครับ อืม
ซึ่งผู้เล่นใหม่เข้ามาไม่มีทางทำได้ดีเหมือนเรา
ครับ
อย่างอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างนะครับผม ผมคิดว่าเรามีส่วนกลางในการจัดซื้อในการดูแล ไอ ที ในการทำ Marketing มัน save cost ได้นึกออกใช่ไหมอันนี้มันเป็นมันเป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วเรายังอย่างที่บอกครับ diversify ตลาดด้วยคือ
ครับ
คือเราไปเปิดใน location ใหม่ๆที่เห็นแล้วเราก็ยังมี
อืม
Product ที่ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อตอบรับกับเทรนด์อย่างที่ผมบอกว่าเราเปิดศัลยกรรมพลาสติกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับหรือในอนาคตถ้าเราจะไปตลาดอื่นที่เกี่ยวกับสุขภาพผมว่ามันต้องตอบรับกับเทรนด์
ครับ อืมอืม
และด้วยความมีชื่อเสียงต้องบอกว่าความน่าเชื่อถือของแบรนด์ที่เป็นโรงพยาบาลและทำ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ตั้งใจทำต้องบอกอย่างนี้ครับ
อื ม
มันจะตอบโจทย์
ครับ
ครับ
แล้วไม่ใช่ว่าดีและหยุดนิ่งนะทุกอย่างก็ยังมีการบริหารมีการพัฒนาต่อเนื่องอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีเกิดขึ้นแถวสุวรรณภูมิมีที่ระยองกันอีก
ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับทีนี้เรากลับมาคุยถึงเรื่องของบ้านบ้างดีกว่าบ้านนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญของชีวิตนะครับแน่นอนทุกคนอยากมีบ้านของตนเองอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะมีบ้านสักหลังหนึ่งหรือทั้งชีวิตเนี่ยเต็มที่เรามีบ้านได้แค่หลังเดียวด้วยซ้ำอ่ะนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายบางคนอาจจะมีบ้านได้หลายหลังแต่คนส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณพีทเนาะ
อ่าใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ทีนี้ต้องถามว่าในมุมมองของคุณพีทเองเนี่ยการมีบ้านของตนเองเนี่ยจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ขนาดไหน
คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่าอย่างที่บอกผมเป็นคน Gen Y ครับ Gen Y คือกลุ่มคนที่ทำงานมาประมาณสิบปีแล้ว
ครับ ครับ
เป็นกลุ่มคนที่ต้องการซื้อบ้านต้องบอกอย่างนี้คือคือผมอะเห็นคอนเทนต์หลายๆอย่างที่บอกว่าเอ้ยเช่าหรือซื้อดีผมไม่รู้เคยเห็นไหม
อืม ครับ
ทีเนี้ยผมว่ามันแล้วแต่มุมมองผมเข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่อาจมีความคิดว่าเราเช่าดีกว่า คือในระยะยาวเขาอาจจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนอะไรบางอย่างแล้วมาจ่ายค่าเช่า
ครับ
แต่แต่สำหรับผมอะที่เริ่มมีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยผมคิดว่าบ้านเป็นสิ่งจำเป็นมากเพราะอย่างนี้ครับว่า บ้านอ่ะมันคือทรัพย์สินที่มั่นคงอย่างหนึ่งของเราเนาะ
ผมเห็นด้วยนะครับ
แล้วมันเป็นปัจจัยสี่
อืม
แบบที่บอกถูกไหมครับแต่ว่าบ้านอ่ะ บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นภาระซึ่งซึ่งผมอ่ะก็ไม่ได้มองว่าอย่างนั้นนะมันต้องดูว่าในความเป็นจริงเราสามารถทำกำไรจากบ้านนี้ได้ด้วยไหม
อืม
คือ
มันคือสินทรัพย์เนาะ
บ้าน ใช่มันคือสินทรัพย์แบบหนึ่งคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการซื้อบ้านถ้าเราซื้อแบบฉลาดหน่อย
ครับ
เราจะไม่ขาดทุนจากมันต้องบอกอย่างนี้ว่าอย่างแรกเลยอ่ะในความรู้สึกผมคือการซื้อบ้านเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเลือกราคาที่ต่ำกว่าตลาดซึ่งทุกวันนี้มีเยอะแยะมากมาย
อืมอืม
อย่างเช่นของธอสเองเนี่ยเขามีบ้านที่ที่ถูกขายทอด
ครับ
ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้อันนี้ราคาจะ
ราคาพิเศษหมดเลย
อ่าราคาจะต่ำกว่าตลาดอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยแรกเนาะอย่างที่สองอ่ะในความรู้สึกผมอ่ะคือถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อบ้านหลังหนึ่งเราตั้ง budget ละ
ครับ
เราต้องหาแบงค์เราต้องหาแบงค์อ่ะที่ให้ดอกเบี้ยในการกู้ที่ต่ำที่สุดตรงไปตรงมาเลย
จริงๆเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วผมก็เพิ่งกู้แบบนี้แหละครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
มันคือคือเราเราก็ต้อง shop around นิดนึงว่าแบงค์ไหน
ใช่ใช่ใช่
ดีหรือไม่ดีให้ดอกเบี้ยสูงหรือต่ำผมว่าข้อที่สองคือเรื่องนี้
ครับ
ข้อที่สามที่ต้องดูว่าในอนาคตที่เนี่ยจะดีหรือไม่ดีผมว่านิติบุคคลสำคัญมากคือชุมชนที่เราไปอยู่คือถ้าถ้าหมู่บ้านไหนโครงการไหนนิติบุคคลอ่อนแอ
อืม ครับ
ไม่ work เลยนะ
จริงห้าปีสิบปีมันเริ่มแย่โทรมไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่ไม่มีทางที่เราจะขายบ้านแล้วเปลี่ยนบ้านหลังใหม่แล้วได้ราคาถ้านิติบุคคลไม่ดี
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกว่าหลักๆมันมีสามอย่างผมว่ามันมียิบย่อยอย่างเช่นว่าเราจะต่อเติมมันไหมถ้าเราต่อเติมเราควรจะอยู่ทั้งชีวิตไม่ขายมันทิ้งเพราะการขายทิ้งหลังจากที่ต่อเติมแล้ว
ครับ มันไม่คุ้มละ
อ่ามันไม่คุ้มแล้วนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ อืม
และผมว่าปัจจัยพวกนี้แหละมันมันสนับสนุนในสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าโอเคผมอยากมีบ้านผมอยากมีบ้านเป็นปัจจัยสิแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปต้องบอกอย่างนี้เลยครับสำหรับคนที่เป็น
ครับ
พนักงานออฟฟิศทำงานประจำ
ฮะ
ผมว่าการกู้บ้านเป็นการออมที่มีระเบียบแบบหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการผ่อนระยะยาวเขาต้องวางแผนรายรับรายจ่ายให้ดีครับ
ครับ อืม
ซึ่งตัวเลขที่ดีในความรู้สึกผมคือไม่ควรเกินสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับในการในการ
อืมสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายรับของเรานะอืม
ใช่ครับในการจ่ายค่าบ้านในแต่ละเดือนแล้วเราเหลือ
ครับครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ มามา saving สักสิบที่เหลือใช้จ่าย
อืม ครับ
นึกออกใช่ไหมครับ แล้วอย่างที่สองเนี่ยผมว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวที่ดีแบบหนึ่งแล้วกันเพราะการซื้อบ้านคือซื้อทรัพย์สินแบบที่ทุกคนรู้ครับ
ครับ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในความรู้สึกผมคือถ้าสมมติว่าเราต้องจ่ายภาษีรายได้ส่วนบุคคล การกู้บ้านใช้ลดหย่อนได้นะ
ถูกครับ
เวลาเราจ่ายผ่อนบ้านอ่ะไอ้ตัวดอกเบี้ยมันเอามาลดหย่อนภาษีบุคคลได้
ครับ ครับ
เนี่ยก็เป็นข้อดีหลักๆในความรู้สึกผมว่าการมีบ้าน
อืม
ดียังไง
ผมว่ามันคือการออมเงินอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเนาะให้เรารู้สึกว่ามีวินัยในการใช้เงินในการออมเงินมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมก็ลองดูนะครับผมว่าจริงๆแล้วบ้านเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนน่ะนะครับทีนี้ปัจจุบันพนักงานส่วนใหญ่ของทุกองค์กรนะคงไม่ได้มองเฉพาะรายได้เป็นผลตอบแทนที่พวกเขาจะได้รับจากองค์กรเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยพวกสวัสดิการต่างๆ
ครับ
ก็มีส่วนสำคัญมากเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นปัจจัยที่จะช่วยจูงใจพนักงานเนี่ยหรือว่า royalty ไม่ไปไหนเลยก็ว่าได้นะครับอยากจะทราบเหตุผลและก็ข้อดีนะฮะที่คุณพีทนะครับเลือกสวัสดิการสินเชื่อบ้านธอส ให้เป็นหนึ่งในสวัสดิการที่คุณพีทเนี่ยมีให้กับพนักงานทำไมต้องธอสครับ
คือคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าทางฝั่งผมอ่ะก็เป็นบริษัทมหาชนเหมือนกันเราทำการบ้านนะครับเราทำการบ้านว่าโครงการแบบไหนที่ให้พนักงานและพนักงานจะ
ครับ ครับ
happy ต้องบอกอย่างนี้แล้วนะครับโครงการกู้บ้านเป็นตัวหนึ่งที่ พนักงานมีความต้องการมากคือผมจะบอกอย่างนี้ว่าอย่างอย่างอย่างคนอายุรุ่นผมแล้วกันการกู้บ้านถ้าไม่ได้อยู่ในสายไฟแนนซ์เขาไม่มีความรู้เลยนะว่าเขาต้องไปแบงก์ไปคุยหรือกู้ที่ไหนดี
ครับ ผมไม่มีความรู้เลยครับตอนผมกู้บ้านใช่
นึกออกใช่ไหมฮะ คือการที่บริษัทเนี่ยมีสวัสดิการมีโครงการแบบนี้ให้พนักงานเลยโดยผ่านทางบุคคลของโรงพยาบาลเนี่ยของบริษัทเนี่ยมันผมว่ามัน
ครับ
save อะไรหลายๆอย่างให้พนักงานอย่างเช่น save เวลาในการหาข้อมูล
ฮะ
อย่างที่สองเนี่ยผมว่าเขาได้เงื่อนไขที่ดีมากๆคือตอนที่เลือกธอสเข้ามาทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์กรของผมอะ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าอย่างแรกเลยคือดอกเบี้ยเขาต่ำดอกเบี้ยเขาต่ำกว่าเจ้าอื่นๆอะถ้าเฉลี่ยก็คือต่ำกว่าประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้เยอะนะ
ถ้าเซ็นในนามแบบนิติบุคคลอย่างนี้เพื่อพนักงานนะครับอย่างที่สองเนี่ยกู้ง่าย
ครับครับ อืม
กู้ง่ายเพราะว่ามีบุคคลของของทางโรงพยาบาลรับรองให้คือ
ครับ
พอเรารับรองอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในกลไกต่อไปคือเงินก้อนนี้ที่ต้องจ่ายค่าบ้านอ่ะมันจะถูกหักออกไปทันที
อืม
ก่อนที่จะจ่ายเงินเดือนให้พนักงานซึ่งผมว่ามันทำให้มีระเบียบวินัย
ครับ เผื่อบางคนที่เป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยเก่งตรงนี้ก็คือจบปัญหา
ใช่ ใช่ครับแล้วก็จริงๆถ้าไปเทียบแบบ Apple to Apple เลยวงเงินที่ที่นี่ให้กู้เนี่ยที่ธอสจะสูงกว่า
ครับ
แบงก์อื่นๆครับ
อืมครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเข้าใจว่าเขาให้ผ่อนสูงสุดนานถึงสี่สิบปี
โอ้โห
อืมอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องดีคือ
ฟังแล้วอุ่นใจนะ
คือคือคือครบอะครับ
ครับ
กู้ง่ายดอกเบี้ยต่ำนึกออกไหมครับ
ดอกเบี้ยต่ำ ได้นานด้วย
ได้นานด้วยแล้วก็วงเงินสูงครบครบสี่อย่างแต่ว่าผมว่า
ครับ
Product อีกอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้ผมใช้บริการจริงนะคือผมอาจจะไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มที่ไปกู้สินเชื่อบ้านครับ
อืม ครับครับ
แต่ว่าผมอะเป็นลูกค้าเงินฝากเขาคืออันเนี้ยผมเทียบ Product แล้วนะอันนี้ดีอันดับต้นๆในกลุ่มเงินฝากออมทรัพย์เลยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าใครสนใจมาที่ธอสได้มันคือการฝากออมทรัพย์แล้วมีดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่หักภาษีนะครับ
ครับ
แบงก์รัฐเนี่ยไม่หักภาษีได้
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องหักภาษีซึ่งแบงก์เอกชนทำไม่ได้
อันนี้คือความพิเศษของธอส
อ่าความพิเศษและการฝากเนี่ยถอนเข้าถอนออกได้ดอกเบี้ยยังอยู่บน
ครับ
rate นี้
อืม
คือมัน flexible มากคือผมมั่นใจว่าแบงก์อื่นๆอ่ะไม่น่าจะมี product ที่คล้ายแบบนี้หรือถ้ามีคล้ายดอกเบี้ยก็จะไม่สูงขนาดนี้
ครับ อืม
ตัวนี้ work มากนะครับคือสำหรับคนที่ไม่ได้มีแผนจะซื้อบ้านแต่สนใจว่ากำลังหาที่ที่พักเงิน ที่เป็นออมทรัพย์ที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายแล้วได้ดอกเบี้ยสูงตัวนี้เลยครับจริงๆ
ครับ โอเคฟังแบบนี้นะผมเชื่อว่าพนักงานของ บี ซี เอช ทุกคนนะยิ้มกันเรียกว่าเหงือกบานเลยทีเดียวนะฮะคือมีความสุข
ครับ
แล้วจริงๆแล้วผมว่าการที่เราจะ มีบ้านสักหลังนึงเนี่ยเอาจริงมันเกิดความเครียดนะคุณพีทนะ
ใช่ครับ
เอาขนาดพวกผมอาจยอมรับว่าเราก็สามารถหาเงินได้ประมาณนึงนะเราสามารถทำงานได้หลากหลาย
ครับ
แต่ขนาดเราจะมีบ้านสักหลังอ่ะการกู้การผ่อนการชำระทุกอย่างอ่ะมันตึงมือไปหมดเลยคุณพีทเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องใหญ่ของพวกเราทุกคนของพนักงานประจำทุกคนจริงๆอ่ะ
จริงๆครับ
นะครับจะเห็นได้ว่าสวัสดิการสินเชื่อบ้านของธอสนะคุณผู้ชมช่วยตอบโจทย์พนักงานทุกระดับขององค์กรจริงๆจริงๆไม่ใช่แค่ระดับกลางถึงล่างผมว่าผู้บริหารระดับสูงการมีบ้านทุกอย่างมันก็เรียกว่าอยู่ในราคาที่มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ
นะครับทีนี้คุณพีคิดว่าการมอบสวัสดิการสินเชื่อบ้านธอสให้กับพนักงานเนี่ยช่วยเสริมภาพลักษณ์ของ บี ซี เอช ในด้านการดูแลบุคลากรให้มันดูดีได้ยังไงบ้าง
คือจริงๆอ่ะมันจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะว่าเอ่อมันมีภาพลักษณ์ทางบวกมากมายเต็มไปหมดแต่ผมขอถามพี่โบหน่อยว่า
ครับ
ผมมาเซ็นกับทางธอสมา
ครับ
ประมาณปีครึ่งคิดว่ายอดวงเงินกู้บ้านของธอสคือเท่าไหร่ครับ ในเครือผม
โอ้โหมันต้องเยอะมากอ่ะ
ในในระยะเวลาปีครึ่ง กู้ไปแล้วสี่ร้อยล้านนะ
จริงปะ
จริงครับในคือในจำนวนคนประมาณสองร้อยคน
ครับ
คือผมว่าตัวเลขนี้ตอบโจทย์ได้เลยว่าพนักงาน happy ไหมที่เรามีโครงการนี้
happy อยู่แล้วครับครับ
ร่วมกับทางธอส นึกออกใช่ไหมคือคือผมเห็นพฤติกรรมก็คือถ้าสมมติเราหารเฉลี่ยก็คือกู้คนละสองล้าน
อืมครับ
ถูกไหมฮะสี่ร้อยล้านกู้ประมาณสองร้อยคนทีเนี้ย
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นนะ เอ่อบางคนต้องการซื้อบ้านหลังใหม่
ครับ
คือต้องบอกว่าเจนผมมาทำงานมาสิบปีน้อยมากที่จะซื้อบ้านเงินสด
อืม
ต้องกู้อยู่แล้วครับแล้วการที่อย่างที่ผมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาข้อมูลอะไรเลยเราอาจจะไปเทียบนิดนึงว่าดอกเบี้ยมันถูกจริงไหมซึ่งพอดอกเบี้ยมันถูกอ่ะแล้วเราทำเป็นสวัสดิการให้พนักงานอ่ะยังไงเขาก็เลือกถูกไหมครับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มกู้บ้านใหม่
ครับส่วนใหญ่
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่
ครับผม
มีอยู่แล้วมีมีการกู้บ้านอยู่แล้วแล้วรีไฟแนนซ์มาเพราะว่าดอกเบี้ยที่ทางทางเนี้ยให้กับทางองค์กรผมทางบริษัทดีจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ดีจริงๆคือต่ำกว่าตลาดอะไม่ต้องไป compare เลยอะ
อืมอืม
ทีนี้มันก็มีกลุ่มหนึ่งที่ shift มาจากแบงก์เดิม
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าผ่านมาตลอดปีครึ่งได้คนเข้าร่วมโครงการนี้สองร้อยคนแล้ววงเงินกู้คือสี่ร้อยล้านบาทอะแล้ว
เยอะมาก
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับ สำหรับองค์กรผมนะต้องบอกอย่างนี้ว่าพอมันผูกกับ
ครับ
payroll ครับพอมันผูกกับเงินเดือนอะ
อืม
มันเกิด loyalty มันเกิด engagement ที่ดีขึ้นคือเวลาเวลาเขาถูกหักแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า มันมันเป็นระเบียบอะคือเขาก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนงานเพื่อให้เขาไปทำ
ครับ จริง
จะบอกว่าให้ไปทำเรื่องนี้กับที่อื่น
ครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาสมมติว่าพนักงานผูกกับโครงการนี้เวลาเปลี่ยนงาน
ครับ อืม
ดอกเบี้ยจะกลับไปเป็นบุคคลธรรมดา
อ่าโอเค
อ่ามันจะไม่ได้ดอกเบี้ยเรทพิเศษแบบนี้ในใน
ครับ ครับ
day ถัดไปเลยนะที่พ้นสภาพความเป็นพนักงาน
ครับ ทันที
ทันทีแล้วก็ต้องไปผ่อนเอง
ครับ
ทีเนี้ยสิ่งที่เขาทำคือถ้าองค์กรใหม่ มีโครงการนี้
อืม
ก็เข้าต่อได้
ก็โชคดีไป
อ่าก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่มีต้องรับผิดชอบเอง ต้องรับผิดชอบเองนึกออกใช่ไหมคือคือผมว่าในแง่
อืม
positive ในฝั่งของของบริษัทผมคือคือเรื่อง
ครับ
loyalty ที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว
ครับ
คนที่ซื้อบ้านน่ะต้องบอกอย่างนี้ว่า เมื่อซื้อบ้านแล้วอ่ะ มันเป็นปัจจัยสี่เนาะ
ถูก
คือคือคนผมว่ามุมมองหนึ่งของคนที่ซื้อบ้านคือเราอยากมีที่ให้กลับอ่ะ
จริงครับ
อ่าเราอยากมีบ้านเป็นของเราอ่ะคือคือเรารู้ว่าโอเคเราเลิกงานเรากลับมาจากที่อื่นแล้วเราจะกลับไปที่ไหน
ใช่ เล็กใหญ่ไม่แคร์ขอให้เป็นบ้านของเราอ่ะ
อ่าขอให้เป็นคือบ้านเราชื่อก็บอกอยู่ว่าบ้านเรานึกออกใช่ไหมแล้วคือการที่เราเช่าอ่ะมันไม่ได้มีความรู้สึกถึงการเป็นเจ้าของอะไรเลย
ใช่ใช่ จริงครับ จริง
แล้วคือ feeling ในการอยู่ในบ้านอ่ะ มันมันต่างกันมากผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเพื่อนผมอ่ะก่อนที่คือผมกำลังสร้างบ้านอยู่เขาบอกผมอย่างนี้ว่า
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่า you สร้างบ้านเสร็จนะแล้ว you สร้างตามแบบที่ you ชอบนะบ้านคือสถานที่ที่ you จะใช้เวลาอยู่และรักมันมากที่สุดห้างเฮิงไม่ไปละ
อืม
อยู่ในบ้านนี่แหละเพราะเราเห็นของที่เรารักไงเราแต่งมันมานี่ก่อน
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงใช่ ใช่ครับ
คืออันนี้แหละมันเป็น sense ของความเป็นเจ้าของเมื่อมีบ้าน
อื ม
ซึ่งผมคิดว่ามันหาไม่ได้จากโมเดลการเช่า
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งแล้วแล้วถามว่า เรื่องอื่นๆที่ให้กับองค์กรผมว่าพนักงานมีความสุขมากขึ้นอันนี้ตรงไปตรงมาเลย
ครับ ครับ
มีมีบ้านให้กับมีที่ให้ยึดเหนี่ยวมีทรัพย์สินของตัวเองนึกออกใช่ไหมครับ
จริง ครับ มันจะมีความสุขอะไรมากไปกว่านี้นะครับ จากที่ผมได้มีโอกาสทำรายการเกี่ยวกับบ้านเนาะ
ครับ
เราได้เห็นเลยว่าจริงๆ เราไม่ได้ต้องไปบ้านที่แพงเสมอไป บางบ้านเป็นบ้านที่รีโนเวทซื้อมาในราคาที่ไม่แพง แต่เราได้เห็นเลยว่าทุกคนเจ้าของบ้านเนี่ยเขามีความสุขและเขามีความภูมิใจมากๆที่ได้
ใช่ครับ
เห็นบ้านหลังนี้มันเกิดขึ้นมาได้จริง ๆ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับในองค์กรของคุณพีทเองเนี่ยเคยมี feedback ของพนักงานมาถึงตัวคุณพีทบ้างไหมในเรื่องของสวัสดิการตรงนี้ครับ
คือคือจริงๆผมว่าเป็นโครงการหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ชม
ครับ
ชมมากๆแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเอ่อกลับกันถ้าเราเป็นพนักงานเรามีโครงการแบบนี้คือดูแลทั้งเรื่องเงินฝากด้วย
อืม
เงินฝากด้วยแล้วก็ดูแลทั้งเรื่องเงินกู้ด้วย
ครับ ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องดีมากนะคือคือผมต้องบอกว่าไม่ใช่พนักงานไม่มีความรู้คือคนที่มีความรู้เรื่องการเงินดีอ่ะก็คือส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับ
อืม ก็มีนะอืม
finance เลยอ่ะ
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดเลยก็ต้องไปหาข้อมูลก็ต้องไปทำการบ้านแต่นี่คือเราทำการบ้านมาให้เขาแล้ว
ครับ แน่นอนอยู่แล้ว ครับ ครับ
แล้วถามผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่จะต่อเนื่องไปตลอดไหมผมคิดว่าเป็นโครงการหนึ่งถ้าทางธอสไม่ยกเลิกเรานะเราก็จะอยู่กับธอสไป
ครับ ไม่ยกเลิกอยู่แล้วฮะ
เรื่อยๆครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะครับที่มาบอกว่าสวัสดิการตรงนี้เนี่ยดีจริง ๆ นะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพีทมาก ๆ ที่มาแชร์ข้อมูลแล้วก็เรื่องราวดี ๆ ของเราวันนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณพีทมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับจะ